สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็อยู่กับสาวน้ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิไปธุระเล็กน้อยพี่น้องเอ้ยก็ได้
สบายดีพี่น้อง
จะเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ก็สิไปฝากเขาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไปฝากเขาให้ลุงอยู่สวนยางกับพ่ออยู่ห้วยไผ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นโทรมารายงานว่าเขาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ในเมื่อเพิ่นโท
เมื่อแต่มือใดเจ้าบ่กล้าบอกนะ
รมารายงานหลายมื้อได้แหละบ้า3-4 วัน4-5 วันได้แหละผ่านมาค่ะ แต่พอก็ได้บ่ทันมีเวลาไปซีมื้อนี้เต้ารีไปซีเขาก็เลยสิไปฝากเธอเดียวเลยพี่น้องเอ้ยสิฝากเมื่อ ฝากกะลิง เมืองอีจ้ะแม่นบ่
บอลิ
บดีคำไส้พี่น้องเอ้ย
แขวง
แข้งบดีคำไส้เมืองปากกระดิ่งบ้านบุงกวางสอบหนึงพี่น้องแล้วก็ฝากเมื่อผู้ใดหวยไผ่เมืองโคงแข้งจำปาสักเฮาสอบหนึงพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเป็นสองกระสอบพี่น้อง
เก่าแพงนี่เนาะ
เขาอยู่บ้านสอบหนึ่ง400,000ถือว่าสอบละ1,000 บาทพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีเงินซื้อกินเนี่ยโอ้ยจะเสียจังไดพี่น้องเอ้ยหาเงินกันยากหลายก็เลยจะไปฝากให้พ่อเฒ่าตาอุริแน่กับอายตาอุริ ค่ะกำลังเดินทางไปฝากเนี่ยจะเป็นสองบริษัทเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบริษัท มีไส้เนี่ยจะฝากเมื่อเมืองคง บริษัทอารุณเนี่ยจะฝากเมื่อปากกระดิ่งแม่นบ่
แม่น บริษัทแบกกึหนา
บริษัทจ้ะ
ชัดแบกกึ
บริษัท
บริษัทตะแบกกึโฆษณาดี
อะไรซื้อจากไหนอารุณบ่หรือว่า
อนุชิต
อนุสิทธิ์เนาะอนุสิทธิ์พี่น้องเป็นอรุณ
เออ
อนุสิทธิ์ขนส่งจะเป็นสองบริษัทอีกพี่น้องเอ้ย พอฝากอยู่พุ่นหัน ทั้งนั้นมันไก่กับอนุสิทธิ์พี่น้องเอ้ยทั้งบ้านพ่อข่อยก็ไก่กับมีไส้หันนะพี่น้องก็เลยจะฝากเป็นสองบริษัทสองหม่องหันนะ แต่ว่าหม่องนึงจะให้เพิ่นเสียค่าอันนั้นเองหม่องนึง นี่บ่ฮู้หรอกสิให้เสียเองหรือสิเสียปลายทางก็บ่ฮู้ ก็มื้อนี้ก็เลยตกกาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้ไปถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งค่าอาลูตาโอริบ่ว่างบ่ได้ไปให้ลุงกับป้าเพิ่นวานพี่น้อง อัน ข่อยค่าอาเถาทูนี่ ยาค่าอาเถาวิวพี่น้องเอ้ยปูไปซักยาตาโอริไปสีเขาบ่มีคนเอาข่อยก็ได้บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยโอ้ยก็ถือว่าปีนี้ก็จะยากน้อยนึงพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเห็นแบบว่าบ้านกะบ่อิหยังบ่ก็จะบ่ได้ถ่ายเห็นคือเก่าเด้อพี่น้องเพราะว่าปีนี้จะยากกว่าทุกปีเด้เฮามีเด็กน้อยมีคนน้อยแล้วก็คนบ่หลาย สิให้ย่าเอาบาทเดียวสองคนแล้วก็เอาบ่กลุ่มแล้วผู้หนึงผัดย่างเป็นผู้หนึงผัดย่างบ่เป็นผัดหมอย่างเป็นมันย่างไปแล้วผู้ใดสิอยู่นำหมอน้อยหั้นนะพี่น้องเฮาก็เลย บ่ได้ไปวานการน้ำป่าเพิ่นหั้นนะพี่น้องลุงกับป้าเพิ่นก็วานเองสองคนผัวเมียเพิ่นหั้นแหละ ไปนอนอยู่พุ่นแล้วก็ตื่นมาเพิ่นก็วานเรียบร้อยได้แหละเฮ็ดหัวเรียบร้อย แล้วก็เลยเพิ่นก็เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานแล้วก็เมื่อยหลายก็อยากซื้อ แนวกินมื้อสู่เพิ่นกินเลยพี่น้องเอ้ยไปฝากเขาก็ได้ กินข้าวแต่กับเฮ็ดผู้ที่2 สัปดาห์ กินข้าวกับแกงเห็ด2 สัปดาห์ข่อยเจ็บท้องแห้งพี่น้องเอ้ย จนลงของเลยจนเจ็บท้องแล้วจนเข้าห้องน้ำมื้อนึงทั้งเถื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ลุงก็เมื่อยเลยเฮ็ดเวียกก็เมื่อย ก็เลยอยากซื้ออาหารมาสู่เพิ่นกิน อาหารของเพิ่นบ่มีหยังดอกนอกจากซี้นพี่น้องเอ้ยมัก
บ่ได้กิน
บ่ได้กินมาเป็น2-3 สัปดาห์แล้วเด้กินซี้นก็ได้
กินแต่เฮ็ดดิ
กินแต่เฮ็ดอยู่หั่นพี่น้องเอ้ยว่ายามเฮ็ดออกนี่จะกินแต่เฮ็ด ก็โอเคพี่น้องเอ้ยบ่เว้าหลายดอกยามพี่น้องสิว่า
ป้าบ่เว้าหลายเลย4-5 นาทีอะดิ
ก็ได้เดี๋ยวเราไปหอนไปถึงพุ่นแหละอาจังสิ ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยอย่าทัดข่าวเปิดข่าวว่าสาวหนามเด้อจะได้กะติดตามดูความกวาดไว้ <laughs> ดูความเคลื่อนไหวของข่อยตอนต่อไปนะพี่น้องเอ้ยกะเอามาเบิ่งมาส้มได้เขามาตีมาส้มมาตีไหลส้มไหลพี่น้องเอ้ยเบาไหลยังไหลแต่บ่ให้ลาเด้อพี่น้องเด้อ
เลื่อนไว
คันลาสาวหนามนี่สาวหนามจะบ่เฮ็ดคลิปลงได้แบบว่า บ่มีคนมักเลยคันมีคนลากันแสดงว่า คนไม่ชอบนะพี่น้อง
คนด่าคนร้อยคนบ่จะอย่างเดียวที่
คนลา
มันคนด่าคนหนึงบ่เห็นคลิปอยู่จ้าบ่ได้เฮ็ดอะไรแล้ว
ก็บ่ถึงขนาดนั้นดอกพี่น้องเอ้ยคนบ่ค่อยลาข่อยหรอกส่วนน้อยเพิ่นก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจแล้วก็ว่า คอมเมนต์มาดินน้ำพี่น้องเอ้ยบ่มีไผลาข่อยได้เพราะว่าข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังให้ผู้ใดลาข่อยก็ถ่ายคลิปธรรมชาติคลิปชีวิตของสาวหนามเองพี่น้องเอ้ยก็ถ่ายตลกแน่ รวมความเฮฮาไปนำพี่น้องเอ้ยลางคนก็อาจจะเครียดเรื่องงานเรื่องการเมื่อวังคลิปสาวหนามก็อาจจะมีรอยยิ้มได้ก็มีได้พี่น้องเอ้ยข่อยอาจจะเฮ็ดให้เพิ่นมีรอยยิ้มก็มีพี่น้องเอ้ยลางคนก็
ครับ มีเฮ็ดเดียว
เห็นข่อยบอกตลกหรือหยังก็เครียดอยู่หั้นนะพี่น้องก็เห็นคลิปข่อยแล้วก็หัวค่ะ
ยังเครียดกว่าเก่าบ่
ก็ค่ายเครียดลางคนก็เครียดกว่าเก่าอีกเห็นหน้าข่อยบ่แม่นได้พี่น้องเอ้ยก็โอเคโอเคบ่เว้าหลายดอกจะได้
โอ้เอาหลาย พอ10 นาทีแล้ว
โอเคนี่ฮะกำลังไปนี่เขาจะอยู่ข้างหลังด้วยค่ะเลย เขาหันสองสอบ
สอบแล้ว49 โล
สอบละ49 โลไล่เป็นเงินนี่ก็อยากพ่อหลานพูแล้วสองสอบก็ได้ ฝนตกพี่น้องฝนตก <laughs> ฝนตกพี่น้องเอาเขา อาหารก่อน เอาเขาในรถก่อนพี่น้อง ตกแห้งได้ปองเอ้ย ฝนตกพี่น้อง ป้าเธอหลุดกระไรเด้ เสียเขาใน <laughs> เขาจะเปียก
50 โล
ตาเธอหนักแห้งได้ไหน เอาทิมลงหาแล้ว มันสิเปียกว่าได้ฝนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเส้นกันขนาด รถผัดรถบ่มีแนวมุ่งอยู่แล้วเด้ ฝนตกมามันก็สิเปียกหั้นแหล้ว เฮาจะเข้าไว้หมองคนนั่งพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอยสินั่งอยู่สิได้บาทนี่
อุ้ย
<laughs>
ได้อยู่
คอยสินั่งใส่
ขึ้นนั่งแถวนี้ละ
บัตเตอร์เฮ็ดโหดแฮง
เอาขึ้น ขึ้น
ยับ โอ้พี่น้องเอ้ยเอาเขามาในจนข่อยบ่มีหมองนั่ง
ขึ้นได้ไหม
โอเคพี่น้องเอ้ยเอาเขามาใน <laughs> ข่อยจะมีหมองนั่งอะ จนนั่งสงักเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีอันหมองสินั่งโอ้ยฝนตกห้ามทางแล้วเขามันสิเปียกได้พี่น้องยังอีกเป็น10กว่าโลพุ่นจังหวัดเซนุก็ได้ ฝนตกห้ามทางเด้ เพราะรถนะมันบ่ได้มีหลังคามุงนะพี่น้อง มันตกมาแล้วมันเปียกโลดได้เขาพัดบ่ได้สอดกระสอบแต่ว่านี่เฮ็ดได้
ชื่อเอาเบา2,000เลย เงาแล้วเงาแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อพ่อเฒ่าจะได้กินข้าว พ่อเฒ่าต้องแพงลูกเขยแล้วป่ะ เพื่อพ่อเฒ่าจะได้กินข้าว
ฝนตกลัดทางค่ะตกแห้งได้นี่จะหน่อย
เดี๋ยวเพิ่นนัดทายเพิ่น โอ้มีความสุขดีแท้นะฮะเขาเคยเป็นฝาก
ขอคืนจำเลื่อนฟ้าซะก่อน ฮะ ก็โอเคพี่น้องฮะฮอน สนุกฮอน คิวจอดรถสนุกโอ้เพิ่นเฮ็ดอันนี้นะไว้แท้เนาะ
ปุ๋ยเนาะ
เฮ็ดใหญ่โตแท้ เขาจะไปฝากหมองได้ก่อนก็รอเบิ่งก่อนพี่น้อง เอามาฮอน
ว่าจะฝากมันใส่แล้ว ไม่ใหญ่นี่แล้วสูบยังอ่ะ มันจะมาก
บ่าให้แล้วสูบยาแล้วนะมะ
เล็ก
ซื้อเล็กเส้นเขา โอ้กองเถอยู่เล็กค่ะ จักรตาเห็นแต่ว่าอยู่อาลุงอาลินเกียงกอเกียงไก่สิละ ลงมาพุ่นติ
นี่บ่หาเบิ่ง
มันเป็นจะได้
นี่
ใช่นี่บ่
ใช่
นี่บ่
อ้าวผลยาแล้วมันจ๊ะ
สิได้
นี่
ยาจะได้หั่นดิ แม่นบ่
เห็นบ่
นี่แล้ววะ อ้าวรถตู้เพิ่นก็สิจอดนะ แม่นหั่นแหละเพิ่นยังขนของอยู่บ่
ได้แล้ว
อันแรกเครื่องยังมี
ถามเพิ่นดู ถามเพิ่นลงถามเพิ่นได้ไหม
ถามจะได้นี่ในเครื่องกองถีบอยู่
ลงไปถามเพิ่นฝากเข้าได้บ่สิดอกกะสิไอ้ ไปล็อกไปล็อก
ติ
จะพูดลงไปกล้อง
เอาถือกัน
ถ่ายแล้วนะ
ติ ฝากเขาได้บ่ไปใส่ของเพิ่น
เดี๋ยวมา ไม่หน่อยเอาไง
ฝากเขาได้บ่อ้าย เขา
ป้าทางเขา
เออเพิ่นยังบ่อยู่ติ
เจ้าของห้างยังอยู่
เออเจ้าของหาบ่ทันอยู่ หาถามเจ้าของหานเพิ่นก่อนยังบ่ทันอยู่เหรอวะ
อ้าว เฮ็ดได้เฮ็ดได้ใคร
ได้เด้อ ไปอยู่เขาแห้ง รถตาย
รถอันนี้อันประตูเข้าได้จ่อมาจนสุดทาง
ถึงจะเราเขาก็ตกไปแล้วนะ
ป้าไปให้อ้ายบ่
เอาตัวเทิงหัน ลำบากหลายพี่น้องเอ้ยเลาะทั่วทีบทั่วแลน ข้าวสารจะสิเหี่ยเบิดแล้วแหละฮะ ฮะ สิย่อไหลบ่ แอวลันปอกแล้ว เด้อาดไหลแล้วโอ้ย เท่าแบกึบ่นี่ เพิ่นฝากหับเขาอยู่ติ
ครับบ่ประชานี่ ฝากไปบนใส่
50เท่าไหร่
ได้แล้ว
ผู้บ่ซ่อนแน่ที่บอกที่สอบเอา
บอกไหม
ไม่ใช่ขาด อย่างมันก็แนวอื่นอีกที่นี่ ตรงนั้นล่ะยังสีเหี่ยว
จะได้กับแบบ
หาสองมาซ่อน
บ่เลยมีสอง
เรือทงยางก็ได้สองยางมันขาด
แต่ภาพแต่เพื่อนสองคนซ่อนนะ คนโจมขึ้นบัดเดียวคนแบบขึ้นบ่ได้ลงขึ้นเลยนะ
มองมันเขาไล่สูงไหน ที่สูงมีเดแล้วก็สูงทางแกงเดผ่านไล่สูงคือจ้าลงไปสแกนแล้วก็จะเอาสูงลงไป
มีธงว่าจะไปชื่อว่า
บ่มีนะ
เพิ่นก็บ่มี
ซื้อทงใหญ่ๆก็ได้มันซ้อนถ้าลงมีสอง ไม่อยากมันขาดเพราะว่าเคยมีเทื่อนึงเรา
ไปหาไว้
กระสอบก็บ่ได้มีซ้ำ บ่มี บริษัท
นี่
เพราะว่าเพิ่นสอนมาแต่โรงสีบ่ได้สอนเนาะ
โอ้ย น่า
บ่มีกระสอบสอนพี่น้องเพิ่นว่าให้สอนกระสอบ แต่ว่าเราบ่มีกระสอบสอน
ไปหา
มีกระสอบใส่ดิ
ยากแท้
ฝากไปให้พ่อตัวนี้พองพี่น้องเอ้ยสองหม่องหม่องหนึงเพิ่นบอกว่าต้องสอดเตอ ก็สาม
ข่อยจะได้ไปซื้อกระเป๋าอะไรได้
อืม
ข่อยจะไปซื้อกระเป๋านี่ก็เด้อ
อืม
ได้เด้
ก็รถเขาขาดเบิดเฮียเบิดพี่น้องเอ้ยพุ่น ให้ได้เสียงในกองขยะหั่น หานะเสือฝาก หั่น
ไปเอามาติ
อาป้าไปมาตัวนั้นนะ <laughs> มันอยู่ในสวกถูก
ลำบากเด้ข่อย
ลำบากหลายพี่น้อง ใส่ <laughs> ไปซื้อกระเป๋ามาสอดนะกะกระเป๋าขาดพี่น้องเอ้ย ซ้ำเพิ่นสิได้กินข้าวผู้ฝากนี่มันเหงาแห้งล่ะ ยังตัวสิฝากเมื่อเมือง ไซบุรีอีกบ่แม่นเด้ เมืองปากกระดิ่งอีกพี่น้องยังสิเอากระสอบไปสอนอีก เพิ่นบอกว่าต้องสอดกระสอบถ้าบ่สอดนี่บ่ได้ เพิ่นบ่รับย้านมันขาดเพิ่นว่า ข้าวสารสอบหนึ่ง400,000พุ่นนะพี่น้องเอ้ย ธรรมดานะ ตะบวงเป็นคนย่อกระสอบข้าวสิเป็นลมย้อนล่ะ48โล
มันเหี้ยเด้น่ะ
โอ้น้อยหนึ่ง
ก่อนมัน 49มันเอาผิดคิดจังวะ
ติ48บ่
478
เพิ่นให้เขียนใส่บิลได้บ่เด้ ฝากไว้ให้พ่อพี่น้องเอ้ยตัวนี้ เขาเหียเด้กระสอบมันขาดมันก่อรถล่ะมันเหีย ตาโอลีก็เขียนที่อยู่ให้ เพิ่น ก็โอเคพี่น้องก็ถือว่าเป็นมือที่ลำบากฝากเขามื้อนี้ ประตูกะ อัดบ่เข้าเขาก็เต็มเขาเต็มในคอยพัดนั่งบ่ได้เลยจองประตูอยู่ข้างประตูรุดมันตกขลวยลงไปพี่น้องเอ้ยแบบเอาเขามาฝาก เพิ่นบอกว่าต้องไปหากระสอบมาสอนกันแล่นไปซื้อกระสอบ ระหว่างที่ไปซื้อกระสอบก็เอาเขาไปฝากให้พ่อฝากเขาให้พ่อแล้วก็เอากระสอบมาสอน ลำบากหลายพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเสร็จภารกิจเลยแหละมื้อนี้ โอ้ยหอดเมื่อยพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกห้ำ
นี่คือเห็นความดีของเฮาอยู่บ่ดี
ก็โอเคพี่น้องเอ้ยโอเคคลิปนี้กูไม่ยังไรหรอก
มาฮอดนะ
ฝากข่าวให้ลุงก็พอ จังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี
สบายดี